สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้ก็1ชุดเหมือนเดิมครับพี่1ถาดนะครับก็ร่วมสนุกไปพร้อมๆกันนะพี่นะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขึ้นไว้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับนะก็นะครับนะใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่ทุกท่านนะครับสำหรับรายการแรกนะครับรายการแรกของเรานะครับวันนี้มีอะไรบ้างพี่นะครับรูปหล่อไหมนะครับเนี่ยรูปหล่อเนี่ยพี่แนวคล้ายๆหลวงพ่อไปอ่ะพี่นะรูปหล่อพ่อไปกำแพงพี่ดูดิ เนื้อมันจัดจ้านมากนะครับเนื้อจัดจ้านสุดๆเลยพี่นะครับรูปหล่อนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ น่าจะชัดเจนนะน่าจะชัดเจนนะพี่นะด้วยความเก่านะครับนะเนื่องด้วยจากความเก่าพี่ดูความเก่าดิ นี่ครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับองค์นี้นะ เอา300นะครับเอา300ก็พี่รูปหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพง300 บาทนะครับเอาไม่แพงพี่นะครับต่อเนื่องเลยถ้าพ่อไปก็ต้ององค์นี้ด้วยนะครับนะเพราะได้มาคู่กันนะครับเพราะว่าได้มาคู่กันเนี่ยพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมนะครับเหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงเหมือนกันนะครับเอาองค์ละ300 บาทนะครับนะไม่ได้เอารุนแรงพี่นะเอาราคาที่แบ่งปันกันไปนะครับ2478นะครับหล่อโบราณได้คลาสสิกและสวยมากนะครับหล่อได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพง300เบาๆบางๆพี่เนี่ยแบ่งไป300แล้วก็องค์นี้นะพี่นัทนะครับนี่ในกล่องเก่าๆมาเลยพี่นะครับได้ในกล่องของเขาเนี่ยกล่องคู่ตัวก็เนี่ยพี่ดูความเก่าดิกำมะหยี่จืดหมดแล้วนะครับด้านในครับพี่มีพระสมเด็จอยู่หนึ่งองค์นะวัดระฆังนะครับนะวัดระฆังพระสมเด็จเนื้อผงผสมผงเก่านะครับนะรุ่นย้อนยุคนะครับนะ08คณะ9นะครับนะนี่เป็นคณะ9พี่ได้เดิมมากนะครับพระแบบนี้ดูง่ายสบายตาครับพี่ นะครับนี่ตายางเดิมๆเลยนะนี่ไม่แทบไม่ต้องส่องอะไรเลยเนี่ยพระเขากล่องเดิมมาพี่ใช่ไหมนะพระเขากล่องเดิมมาพี่แบบนี้ไม่น่าบูชาหรอนะพระแบบนี้พี่ไม่เก็บกันหรอพี่นะพระแท้ดูง่ายนะครับกล่องเดิมๆเลยพี่นะไม่ได้กล่องแกงเก่านะครับกล่องเขาเก่าจริงพี่นะครับวัดระฆังนะครับน่าไว้ใช้บูชานะครับเอาไป200อ่ะนะ200 บาทนะแบ่งให้นะถือว่าเป็นราคาแบ่ง นะครับแล้วก็อันนี้ได้มาเนี่ยนะครับนะติดเหมามาด้วยนะอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนะ เป็นเหรียญที่เขามีประวัติการสร้างอย่างชัดเจนนะครับโลหะทองแดงนะครับนี่เห็นไหมนะครับนะทั้งหมดกี่เหรียญนะจำนวนผลิต 200,000 เหรียญเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหรียญ แท้แล้วพี่นะครับนะไม้อย่างนี้เลยนะครับเป็นพระสมเด็จพระอะไรนะพระสังฆราชนะครับนะสมเด็จพระสังฆราชครับพี่นะครับพระสมเด็จพระสังฆราชก็เอาไป เนี่ยเอาไป200นะเอาไป200 บาทนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จพระสังฆราชแล้วตามมาด้วยนี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อสวยมากองค์เนี้ยนะครับนะเนื้อสวยมากๆนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับนี่พี่นะดูความสวยของท่านนะครับนะพี่ๆดูความสวยของท่าน นะครับบอกเลยว่าองค์นี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับนะบอกเลยว่าองค์นี้ตอบโจทย์สุดๆครับพี่เนื่องด้วยจากความสวยนะครับนะความเก่า ร่องรอยตะไบนะครับดูตรงฐานดิ องค์นี้ขอ400พี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมองค์นี้นะพี่นะหูปลาบารอได้สวยมากนะครับรอได้สวยมากๆเอา400พี่นะครับ400 บาท400 บาทพระสมเด็จบ้างไหมนะครับนะไปได้พิมพ์เส้นได้เข้ามาเนี่ยนะครับเนื้อแบบแห้งแบบแห้งจนลั่นนะครับเนื้อแห้งแห้งจนลั่นนะพี่นะครับพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยเห็นไหม ลั่นเลยพี่ นะครับลั่นแล้วลั่นเป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมนี่ลั่นแบบ ปริหมดเลยพี่พิมพ์เส้นได้ เนี่ยครับเนื้อสวยมากเลยองค์เนี้ย นะครับนะทั้งปริทั้งแยะทั้งลั่นพี่ดูเนื้อดิ นี่ครับทั้งปริทั้งแยะและลั่นเลย การเซตตัวของเขาองค์นี้บอกเลยว่าเซตได้สุดยอดเลยนะ เอาสัก200แล้วกันนะครับแล้วหมายเลข1เส้นได้นะครับผมก็ไม่รู้จะขายราคาไหนครับพี่นะครับหมายเลข1เส้นได้เอาไป200 บาท นะครับเอาไป200 บาทนะครับหมายเลข1นะครับหมายเลข1เส้นได้นะครับหมายเลข1เส้นได้เอาไป200 บาท นะครับ200 บาทแล้วก็นะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงรูปหล่อพ่อเดิมดีกว่านะครับรูปหล่อพ่อเดิมบ้างนะครับนะเมื่อกี้วัดระฆังไปแล้วเอาหลวงพ่อเดิมบ้างดีกว่านะครับรูปหล่อโบราณเนี่ยพี่นะครับหล่ออยู่ในวินเทจอันนี้ยังเก่า นะครับผมต้องใช้คำว่าเก่ามากนะครับโลหะเขาเห็นไหม นะครับพี่ๆลองสังเกตจากโลหะนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเลี่ยมวินเทจนะครับทางเราไม่ได้แกะแนวไม่ได้แกะงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยพี่มาแบบนี้เลยนะนะครับกระแสเนื้อไม่ต้องพูดถึงสวยมากนะครับด้านหลังอาจจะติดกาวบ้างนะเพราะว่าหนึ่งคือการเลี่ยมวินเทจเลี่ยมโบราณนะครับนะช่างก็ไม่ค่อยได้ปานี่สักเท่าไหร่นะครับช่างก็ไม่ค่อยได้ปานี่หรอกนะครับเลี่ยมอย่างเดียว นะครับช่างบอกมีหน้าที่เลี่ยมอย่างเดียวครับพี่นะครับความสวยไว้ที่หลังนะครับขอให้เสร็จไว้ก่อนเอาไป300 บาทนะครับเบาๆเบาๆครับพี่นะครับแล้วก็นี่ครับพี่ชีราชอินโดจีนองค์นี้ผมว่าสวยนะนะครับสำหรับชินราชอินโดจีนสำหรับองค์นี้ผมว่าสวยนะ เอาพี่ดูเนื้อดิ นะครับพี่ดูเนื้อดิชินราชอินโดจีน นะครับสำหรับชินราชอินโดจีนนะพี่เราพี่ดูโค้ดดิ พี่ดูโค้ดแล้วดูในร่องโค้ดจะมีเส้นวิ่งเส้นขนแมววิ่ง สวยมากๆครับพี่มีรอยต่อขยื่นด้วย นะครับพิมพ์ต้ออินโดจีนนะพิมพ์ต้อนี่หาต่อโค้ดได้ยากนะครับพิมพ์ต้อนี่หาต่อโค้ดได้ยากมากนะครับไม่ค่อยได้เจอดิเอา300พี่ชีราอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับต้อ นี่ดูนี่ต่อโค้ดนะเอา300นะครับพิมพ์ต้อนะครับ300 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนื้อจะเป็นอันนี้ผมได้มา2องค์ครับพี่นะครับนะได้มา2องค์เอาองค์ละ400 บาทนะครับน่าจะเป็นของครูบากฤษณะพี่นะครับดูง่ายๆนะครับสวยดูง่ายเลยนี่ดูเนี่ย นะครับแล้วผมจะบอกว่ามีกลิ่นนะ กลิ่นหอมๆอ่ะนะผมก็รู้คือน้ำหอมชนิดใดชนิดหนึ่งแหละนะครับต้องมีเขามีกลิ่นแนมนะนี่กลิ่นสวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สร้างเนี่ยบูชาครูเนี่ยด้านล่างเนี่ย นะพระแบบว่าเดิมๆเลยพี่นะครับดูการลงสีนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะลงสีได้เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้เป็นสัญลักษณ์ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย แปดเหลี่ยมป่ะอย่างเงี้ย เอาองค์ละ400 บาท นะครับเอาองค์ละ400 บาทนี่ใครไวใครได้นะผมมีอยู่ประมาณ2องค์ได้มั้งเนี่ยนะครับอันนี้คือพระเดิมๆนี่พี่พระแท้ดูง่ายเลยนะเราไม่เอากันเลยนะครับองค์ละ400มาแบ่งปันให้เนี่ยดูเนี่ย นะครับเอาไปองค์ละ400 บาท นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบ่งปันให้นะครับนะเบาๆราคาเบาๆพี่นะแบ่งปันให้นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆผีเสื้อด้านหลังก็จะเป็นนาคปกฝังอยู่พี่อันนี้นะ ผมบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมอะนะครับนะหอมไม่คล้ายหอมนวลอ่อนๆนวลๆนะพี่นะครับ คือเดิมๆเลยดีกว่านะครับเดิมๆเลยเอาไปองค์ละ400มี2องค์นะครับมี2องค์แล้วก็องค์นี้พี่นะสมเด็จเกศบัวตูมอะแบบเนี้ย นะครับสำหรับสมเด็จเกศบัวตูมองค์นี้พระสวยมาก นะครับพระสวยมีความหนึบนุ่มนะครับนะพระสวยมีความหนึบนุ่มดูง่ายนะครับนะค่าแป้งคือขาวเดิมนะครับนะค่าแป้งขาวๆเดิมๆเลยพี่นะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับร่องรอยสับตัดนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมหนึบใสนุ่มนะครับนะ และพระนี่ไม่ธรรมดานะพระแก่งมากนะพระทั้งเก่าทั้งแก่งทั้งแห้งเลยพี่เอาไป200นะครับเอาไป200 บาทนะครับนะ200 บาทองค์นี้ นะครับ200ก็เดี๋ยวหมายเลข2เนาะใช่น่าจะใช่แล้วหมายเลข2นี่200เขียนหมายเลขโชว์เลยนะครับเราต้องเขียนให้มันชัดเจนนะครับนะจะได้รู้ว่าองค์นั้นองค์นี้เลยนะพี่เนาะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นสมเด็จลงรักผมได้มา1ชุดเนี่ยผมขายให้ทั้งชุดอย่างนี้แหละ นะครับเอาไปองค์ละ100 3องค์300นี่ใครไวใครได้นะพระไม่ใช่พระธรรมดานะพี่ดูเนื้อเนี่ย ผมมาแบ่งให้เนี่ยนะครับถือว่าเรามาแบ่งปันกันไปพี่3องค์เอาไป300นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับบางทีมาเป็นเซตอย่างนี้ผมให้เลยขี้เกียจแยกเล่นแล้วนะครับนะขี้เกียจแยกเล่นแล้วผมให้พี่ๆเลยแล้วกันนะครับง่ายดี เนี่ยมีอยู่3องค์พี่นะครับมีอยู่3องค์ น่าจะเป็นชุดเขานี่แหละแนวนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นชุดเขาเลยนะครับ3องค์นี้น่าจะอยู่ที่เดียวกันแหละนะเอาไป300นะครับหมายเลข3นะอันนี้ผมเขียนหมายเลข3ไปแล้วกันนะครับ300 บาทเนี่ย ง่ายๆนะครับ ซื้อกับผมนี่ซื้อง่ายๆนะครับแล้วก็นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมพี่นะพิมพ์ใหญ่องค์ใหญ่ๆหน่อยนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมแต่สภาพเขาจะใช้หน่อยนะต้องบอกไว้ก่อนพี่องค์นี้จะผ่านการใช้มาพอสมควรเลยล่ะนะครับสำหรับองค์นี้นะผ่านการใช้มาพอสมควรเลย ผ่านการใช้นะพี่ดูเนื้อเดี๋ยวมันแกร่งเก่าหนึบและนุ่มนะครับแกร่งเก่าหนึบและนุ่มนะครับนะมาพอสมควรเลยพี่สำหรับองค์นี้นะ ดูเนื้อเดี๋ยวแม่แกร่งเก่าหนึบใสนุ่ม นะครับแกร่งเก่าหนึบใสและนุ่มครับพี่แล้วก็องค์นี้ดูเนื้อนี่ค่อยๆไล่ดูด้านหลังเนี่ย นะครับพี่ๆดูด้านหลังได้เลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมีรอยปีรอยแย้อยู่แล้วพี่นี่คือรอยธรรมชาติ นะครับนี่คือรอยธรรมชาติครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับบางขุนพรหมส่วนตัวดูแล้วเป็นบางขุนพรหมแน่นอนเอาไปหมายเลข4 300นะครับเอาราคาเบาๆนี่แหละพี่นะครับนะราคาแบบก็ราคายามเย็นของเรานะครับเอาไป300นะครับหมายเลข4ถือว่าแบ่งปันกันไป นะครับถือว่าแบ่งปันกันไปพี่หมายเลข4 300 บาทนะครับหมายเลข4 300แล้วก็ หลวงปู่โต๊ะนะครับนะหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับเป็นเหรียญกลม อันนี้เป็นเหรียญกลมนะพี่นะหน้าคมกิ๊บเลยนะนะครับเหรียญกลมไม่ธรรมดานะพี่ดูดิ นะไม่ใช่นำพระแบบเบอร์เบอร์ นะครับไม่ใช่นำพระแบบเบอร์เบอร์มาให้นะ โอ้โหและกลมและคมกิ๊บเลยไหมเนี่ย นะกลมและคมกิ๊บเลยเนี่ยดูเนื้อนี่ เอา300พี่ เชื่อผมเถอะนะครับนะไม่มีอีกแล้วพี่นะครับนะเชื่อผมเถอะไม่มีอีกแล้วนะครับนะ300นะครับ300 บาทหลวงปู่โตดูเขาใช้มาหน่อยนะพี่นะครับเขาใช้มาหน่อยๆสวยมากนะเหรียญกลมเนี่ย300แล้วก็สมเด็จหมายเลข5นะครับองค์นี้ก็บางขุนพรหมแต่โซนเนื้อเน่านะครับบางขุนพรหมแต่โซนเนื้อเน่าพี่ดูเนื้อเขาดิ นะครับดูโซนเนื้อเน่านะครับแล้วบางขุนพรหมดูเนื้อได้เลยพี่เนื้อเขาจัดจ้านมากนะครับนะเนื้อจี๊ดจ๊าดและจัดจ้านสุดๆสำหรับองค์นี้ไป300ครับพี่หมายเลข5นะโอ้โหพี่ดูเนื้อดินะพระเขาใช้งานจริงอะนะครับนะอาจจะไม่ค่อยสวยพี่แต่ได้พี่ได้ความเก่าเก่าแบบเร้าใจนะครับนะไม่ธรรมดานะเก่าแบบเร้าใจนะครับพี่จะได้แบบความเก่าแบบทะลุจอเลย เอา300นะครับเอา300 บาทเดี๋ยวพี่ดูไข่ดิดูไข่ดิเห็นไหมเนี่ยดูขุยไข่คาบเห็นไหมเนี่ยนะครับนะคาบฟองเต้าหู้ดูเนี่ย สวยมากอะพี่องค์เนี้ยนะ300 บาทหมายเลข5นะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับของเรานะพี่นะนะครับหมายเลข5หมายเลข5เอา300นะครับหมายเลข5นะพี่นะเอาไป300 บาทนะครับขออนุญาตเขียนหมายเลข5 300นะครับหมายเลข5 300ต่อเนื่องกันไปที่องค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแล้วพี่ดูเนื้อขี้ตาเนี่ย เห็นไหมหล่อเขาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่อาจจะมีรอยเขาเรียกร่องรอยเม็ดผดเม็ดเดือดนะครับนะร่องรอยโลหะที่เขาเรียกอะไรที่มันเดือดเห็นไหมนะครับจะเป็นหลุมๆกวดๆนะครับแล้วก็หล่อนะพี่น้องหล่อเบ้าอ่ะนะครับนะหล่อโบราณนะพี่ ไม่ใช่หล่อซิลิโคนนะพี่จะเอาสวยๆเลยนะครับอันนี้หล่อโบราณนะพี่เอา300นะครับหล่อโบราณรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาไป300 บาทนะครับ300พี่พิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตา300เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อคง นะครับคงวัดบางกระพร้อม นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่อันนี้เหรียญห่วงเชื่อมนะบางกระพร้อมเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่300นะครับพ่อคงวัดบางกระพร้อม300 บาท นะครับ300 บาทวัดบางกระพร้อม นะครับแล้วสวยด้วยดินะครับและสวยด้วยดิ300วัดบางกระพร้อมแล้วก็พระองค์ใหญ่แบบนี้มีใครโดนอกโดนใจโดนใจหรือเปล่านะครับนะองค์นี้ผมซื้อมาหูหนักเอาเรื่องเลยล่ะนะครับนะซื้อมาไว้ใช้เองเลยซื้อมาดูเนื้อด้วยพี่นะครับเนี่ยเนื้อเงี้ยไม่เก๊แล้วเนื้อพี่ดูอยากใหญ่ดิ นะครับเนื้อเงี้ยไม่เก๊แล้วพี่นะครับนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายกำแพงเพชรหรือเปล่าอาจจะเป็นพระที่อยู่ในกรุอะนะครับนะอาจจะเป็นพระองค์ใหญ่ๆอาจจะเป็นแผงใหญ่ๆแล้วก็มีด้านข้างเป็นเทพพนมแบบเนี้ย ใช่ไหมมีด้านข้างนี่องค์คล้ายๆองค์เทพพนมนะเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีมืออยู่ตรงระหว่างอกเนี่ยเห็นไหมมือคล้ายๆเทพพนมพี่ลองมองดิ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแผงใหญ่ๆอ่ะที่มีพระนารายณ์พระนู่นพระนี่แต่เขาตัดแบ่งกันอาจจะเป็นการฝนและตัดแบ่งกันพี่แล้วพระดูแกนกลางเนี่ย เก่ามากแล้วพี่นะเนี่ยที่เขาเรียกว่าพระกุแท้พี่นะครับไม่ใช่พระกุทำเทียมนะครับพระกุที่เขาใช้งานกันจริงๆในโบราณโบราณนะพี่ น่าบูชานะเอา1,200พี่องค์นี้นะ นะครับ1,200 บาทคือเราก็อย่างว่านะพี่นะ ซื้อขายไม่ได้เอาไว้โชว์แล้วกัน <laughs> นะครับขายไม่ได้ผมก็โชว์แล้วกันพี่นะครับง่ายดีนะครับเอาไว้ให้ดูว่าเราได้มาแบบนี้พี่นะครับสวยมาก เป็นเทพพนมแล้วเนื้อนี่ถ้าเนื้ออย่างเงี้ยพี่นะครับถ้าเกิดในกับซุ้มกอหรือถ้าเกิดในกับพระลีลาเม็ดขนุนนะโอ้โหบอกเลยว่าจบเลยนี่ปึ๊กเลยเนื้อ นะครับเนื้อนี่บึกเลยเอา1,200นะครับ1,200 บาทนะครับเอานี่เอาความสวยแล้วกันนะครับเอามาโดดเด่นนะเอามาโชว์ความโดดเด่นซะหน่อยแล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับพี่นะครับขอยิงโค้ดเลเซอร์ด้วย CG 863337อะไรนะชาเชิงเซาครับพี่ นะครับเอา300นะครับหลวงพ่อโสธรนะอันนี้กล่องเดิมด้วยนะเห็นไหมดูกล่องเขาดิกล่องเขายังเขียนเลยเนี่ยหลวงพ่อโสธรปี38เนี่ย นะครับด้านหลังเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้ออุโบสถหลังใหม่เนื้อกระเบื้องปะนะครับเนื้ออะไรด้านหลังเป็นอย่างเงี้ย แล้วอุโบสถหลังใหม่อ่ะเอา300พี่เนี่ยกล่องเดิมเลยพี่เห็นไหมเนี่ยเอียงกล่องให้ดูเนี่ย นะไม่ต้องกลัวทำเทียมเรียมแบบพี่นะครับนะกล่องเขาเดิมอยู่แล้วนะเอา300หลวงพ่อโสธรนะพี่นะยาน้ำเงิน300 บาทอุปคุต อุปคุตตรงนี้ก็โดดเด่นนะครับนะเป็นธรรมชาติครับพี่สาแดงขึ้นหมดแล้วนะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาติสาแดงขึ้นหมดแล้วพี่แล้วอุปคุตนี้ได้เลี่ยมด้วยนะเขาเลี่ยมมาใช้เลี่ยมเขาเรียกเลี่ยมใช้งานนะครับนะเอา400 บาทนะครับโหเลี่ยมได้สวยมากนะครับได้เลี่ยมได้ธรรมชาติเลี่ยมได้สวยเลยสำหรับองค์นี้พี่นะพร้อมแขวนพร้อมใช้เลยเนี่ยเอา400 บาทนะครับเอา400 บาทเดี๋ยวพี่องค์นี้นะครับอุปคุตแล้วก็นะครับนะแล้วก็ปกโพครับพี่นะครับนะปกโพองค์นี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์อื่นเลยนะครับหมายเลข6นะครับพี่ดูปกโพแล้วความหนึบความนุ่มเนี่ยองค์นี้นะพี่นะนะครับนะอาจจะโดนเขาเรียกอะไร ความเก่านะครับนะขออนุญาตเช็ดให้ออกไปก่อนเช็ดขนให้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเนื้อเนี่ย นะครับเขาถึงเรียกว่าเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะที่เขาเรียกว่าเนื้อแก่ปูนเปลือกหอย นะครับโอ้โหเนื้อแก่ปูนแล้วหลังเป็นหลังกระดาน เห็นไหมหลังเป็นหลังกระดานที่พี่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอย ต้องใช้คำว่าสวยนะ นะครับต้องใช้คำว่าสวยนะ เนี่ยสวยสมบูรณ์พี่ไม่มีบิ่นไม่มีหักไม่มีซ่อมอะไรเลยปกโพเนี่ย300นะครับปกโพหมายเลข6นะครับหมายเลข6พระนี้น่าศึกษาพี่ น่าศึกษาและสะสมนะครับหมายเลข6เอาไป300 บาท เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะนะครับนะขออนุญาตหมายเลข6 300 บาท หมายเลข6 300แล้วก็นะครับนะแล้วก็ เอาองค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณครับพี่ นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับนะเจริญพร นะครับเจริญพรครับพี่นะครับหลวงพ่อคูณครับพี่วัดแจ้งนอก อันนี้ดำแห้งๆเลยนะนะครับดำแห้งดำเดิมนะครับดำแห้งดำเดิมเอา300 บาทนะพี่หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณครับพี่น่าซื้อนะครับน่าซื้อน่าจัดจ้านนะครับนะ300 บาทนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญแนวเหรียญเก่าๆเลยพี่ไม่ได้เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ นะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับพี่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับปี05วัดเจ้าฟ้าสาราลอยเอา300 บาทเดี๋ยวพี่นะองค์นี้นะ300 บาทนะครับหลวงพ่อสงฆ์พี่นะ300 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยจะเป็นเหรียญซึ่งเหรียญนี้นะพี่นั้นนะครับนะเป็นเหรียญของพระอธิการช่อ เนี่ยพระอธิการช่อเหรียญดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับเหรียญดูง่ายสบายตานะครับพระอธิการช่อนะครับนะวัดหนองไม้แก่น นะครับท่ามะกาครับพี่กาญจนบุรีนะครับเอาไป200 บาทครับพี่นี่ครับนะเหรียญนี้นะแบ่งปันให้ แล้วก็องค์นี้ครับพี่อันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้ก็จะเป็นนะครับนะของบางขุนพรหม นี่ก็เดิมๆเลยพี่นะผมได้มาแบบนี้เลยได้มาก็จัดให้ผู้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับนะค่อยว่ากันนะครับใครไวใครได้แล้วกันพี่นะไปดูผิวพื้นผิวด้วยนะลองดูร่องรอยการลงกุ องค์นี้คราบกรุหนานะสำหรับองค์นี้คราบกรุหนานะพี่นะนะครับเป็นพระที่ไม่ธรรมดาเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเป็นพระที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วสำหรับองค์นี้เอาไป200 บาทนะครับองค์นี้หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข7เหรอพี่ใช่ไหม หมายเลข7นะครับเอา200นะครับวันนี้พระสมเด็จก็พอเยอะอยู่พอสมควรนะครับหมายเลข7 200 บาทนะครับนะเขียนก่อน หมายเลข7เอาไป200นะครับหมายเลข7 200แล้วก็องค์นี้พี่อันนี้เป็นพระกุนะ นะครับนะนี่เป็นพระไม่มั่นใจว่าจะเป็นที่ไหนครับพี่แต่เนื้อดูดิดูเนื้อก็ดิพี่ออกแดงเลยไหมนะเนื้อตะกั่วสนิมแดงไหม นะครับเนื้อออกแดงเลยพี่ดูเนื้อเขาดิ สวยนะสวยธรรมชาตินะสวยแบบธรรมชาติเลยพี่สำหรับเนื้อองค์นี้นะ นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับนะโอ้ยออกแดงๆนะครับนะคือเรียกว่าแดงแบบธรรมชาติ แนวแดงแบบธรรมชาติครับพี่ผมไม่รู้ชื่อพระว่าชื่ออะไรนะครับยังไม่ได้ค้นหาข้อมูลเลยองค์นี้เอาไป400 บาทนะสำหรับองค์นี้พี่นะครับ400 บาท400 บาทแล้วก็องค์นี้พี่วันนี้เป็นพระเขาเรียกปิดตามหาอุดองค์ใหญ่ นะพระปิดตาครับพี่อันนี้หล่อเป็นหุ่นเทียนเป็นพิมพ์ปั้นนะพี่นะปั้นแปะไว้เร็วเดียว ไม่มีรอยตะเข็บนะครับนะไม่มีรอยตะเข็บนะ แล้วพระปิดตาเชิงช่างแบบนี้ศิลปะแบบนี้พี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระปิดตาสายใต้หรืออาจจะเป็นมหาอุด นะฮะพระปิดตามหาอุด นี่ดูเส้นยัน เนี่ย พระปิดตามหาอุด เนี่ย ดูช่อเนี่ย เอาไป700 บาท ปิดตามหาอุดครับพี่เอา700 บาทนะครับปิดตามหาอุดเอาไป700ไม่มีหรอกพี่นะครับนานๆจะเจอนะครับเป็นพระที่แบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับแล้วก็ลูกอมลูกเนี่ย ลูกนี้จานแบบนี้นะครับนะต่อโค้ดเลข3นะครับจานแบบนี้นะต่อโค้ดเลข3นะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะ เพราะต่อโค้ดเลข3พี่ว่าจะมีที่ไหนแนวนะโค้ดประจำคายหลวงปู่ทิมวัดพระหัตถ์ไร่เลยเนี่ยเอา300พี่แนวมีแหนบมาด้วยนะแนวมีแหนบมาด้วยนะไป300 บาทแนวนะประจำกายหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็ อีกองค์นึงนะครับนะก็จะเป็นนี่เลยพี่นะครับนะหลวงปู่ทิมพิมพ์ยืนครับพี่โค้ดเลข3เหมือนกันเห็นไหม นะครับสัญลักษณ์ของหลวงปู่ทิมวัดพระหัตถ์ไร่ครับพี่นี่คือ number นะพี่นะนำโค้ดหมายเลข3นะครับ สวยนะพี่นะครับสวยๆเลยทองแบบว่าเขาเรียกทองบางๆนะครับทั่วทั้งองค์พระ ทองบางทั่วทั้งองค์พระ เอา300นะครับหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมเอา300นะครับนะทั่วทั้งองค์พระเลยพี่แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดง พ่อแดงเนื้อสวยกิ๊บเลยพี่ดูตาท่านดิ เห็นไหมเนื้อสวยนะครับนะกิ๊บเลย ดำเดิมๆ สำหรับองค์นี้พี่นะหลวงพ่อแดง พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ เอา300นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะนะครับเอาไป300 บาท นะครับพ่อแดงเขาบันไดอิฐเอา300พ่อแดงเขาบันไดอิฐแล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้นะครับผมว่าน่าจะเลี่ยมเก็บเป็นเซตเลยเป็นชุดเซตเขาดูดิ ปู่สุกปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยดูเนี่ยดูหุ้มโบราณเลยเนี่ยเลี่ยมเก่าๆมาเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขไม่รู้จะเป็นพิมพ์อะไรเป็นนั่งพระปิตาอยู่อ่ะนี่ประภามณฑลเก่ามากพี่นะแต่ละองค์นี่ดูเนี่ย นี่แต่ละองค์นี่ไม่ธรรมดาพี่นะปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว สำหรับ3องค์นี้นะ3องค์ผมขอ3องค์ผมขอ400 บาทนะครับ3องค์ผมขอ400 บาทใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ไปแล้วก็องค์นี้พี่สมเด็จหมายเลข8นี่องค์นี้นะครับนะมีร่องรอยการลงรักไว้นะมีร่องรอยการลงรักนะครับนะแบบธรรมชาตินะครับเขาลงรักแบบธรรมชาติครับพี่สำหรับองค์นี้นะแนวนะอาจจะมีร่องรอยหลุดล่อนออกไปบ้าง อาจจะมีร่องรอยหลุดล่อนออกไปบ้างครับพี่เนี่ยนะเก่าก่อนหลุดล่อนกระเทาะออกไปบ้างไหม เอา200นะครับคุยง่ายๆเลยนะเรื่องจบง่ายๆนะพี่หมายเลข8เนื้อหนึบมาก พิมพ์ใหญ่ด้วยเกศทะลุซุ้มด้วยเอา200 บาทนะครับขนาดลงรักมานะครับเอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่ราคาก็ได้ราคาเบาๆนะครับหมายเลข8 200นะครับหมายเลข8 200แล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแยกกันสำหรับองค์นี้จะเป็นชินราช นะครับชินราชหลวงปู่บุญไหมพี่ ชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับนะธรรมชาติชัดเจนสุดๆนะครับอักขระเลขยันต์ธรรมชาติที่ชัดเจนแบบสุดๆสำหรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับสำหรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์นี้เอา300นะครับชินราชหลวงปู่บุญนะครับ300 บาทวัดเกตครับพี่7ชั้นนิยมนะครับสำหรับวัดเกตนะครับ7ชั้นนิยมของเราไม่ธรรมดาพี่ ทั้งเนื้อทั้งคาบ ทั้งพิมพ์เห็นไหม ใสกริกเลย นี่7ชั้นนิยมนะครับดูด้านหลังเนี่ย นะครับด้านหลังนี่เม็ดมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่มาเป็นเม็ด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 เลยไหม นะครับมาเป็นเม็ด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 เลย สวยพี่ เอา300นะครับหมายเลข9แนววัดเกต7ชั้นนิยมครับพี่แนววัดเกต7ชั้นนิยม300 บาทนะครับหมายเลข9ขออนุญาตนำซองมาใส่ก่อน นะครับขออนุญาตนำซองมาใส่ที่หมายเลข9นะครับหมายเลข9เอาไป300 บาทนะครับ หมายเลข9 300นี่ครับแล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนื้อองค์นี้เลยพระร่วง นะครับพี่ดูพิมพ์เนี่ยนะครับพี่ดูหน้าดูตาดูพิมพ์เนี่ยนะครับนะพี่ดูหน้าดูตาดูทรงและดูพิมพ์ท่านเนี่ย นะครับสวยนะนะครับเป็นพระที่มีความสวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงเพราะมีรอยแดงๆผุดออกมาจากตรงหน้าผากตรงจมูกตรงคิ้วเห็นไหม นี่บนศีรษะท่านก็มีพี่รอยคราบแดงๆ ก็ยังคงอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมแดงๆหน่อยๆเห็นไหม เนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่แล้วแดงแบบนี้พี่คือแดงแบบชัดเจน นะครับแดงแบบนี้คือแดงแบบชัดเจนครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่น่าจะเป็นหลังรางปื้อหลังลายผ้าเนี่ยเป็นร่องๆแบบเนี้ย อาจจะเป็นหลังลายผ้าพี่อาจจะเป็นร่องตัวองค์พระ สวยพี่นะหน้านี้ได้สวยเลยเอา500 บาทรายการสุดท้ายของเรานะพี่นะตบรายการสุดท้ายไปเลยพี่นะครับพระสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่500 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆนะสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ